พันธสัญญาใหม่ มรณกรรม ของยอห์นผู้ให้รับบัพติศมา พระธรรมมัทธิว บทที่สิบสี่ ครั้งนั้นเฮโรดเจ้าเมืองได้ยินกิตติศัพท์ของพระเยซู จึงกล่าวแก่คน พวกคนใช้ว่า ผู้นี้แหละ เป็นยอห์นผู้ให้รับบัพติศมา ท่านได้เป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว เหตุฉะนั้น ท่านจึงกระทำการมหัศจรรย์ได้ ด้วยว่าเฮโรดได้จับยอห์นล่ามโซ่ขังคุกไว้ เพราะเห็นแก่นาง เฮโรเดียน ภรรยาของ ฟิลิปน้องชายของตน เพราะยอห์นเคยทูลท่านว่า ท่านไม่มีสิทธิ์รับนางนั้นมาเป็นภรรยา ถึงเฮโรดอยากจะฆ่ายอห์นก็กลัวประชาชนด้วยว่า เขาทั้งหลายนับถือยอห์นว่าเป็นผู้เผยพระวจนะ แต่เมื่อวันฉลองวันกำเนิดของเฮโรดมาถึง บุตรีนาง เฮโรเดียน ก็เต้นรำต่อหน้าบรรดาแขก ทำให้เฮโรดชอบใจ เฮโรดจึงสัญญาโดยปฏิญาณว่าเธอจะขอสิ่งใดๆ ก็จะให้สิ่งนั้น บุตรีก็ทูล ตามที่มารดาได้แนะนำไว้ว่า ขอศีรษะ ยอห์นผู้ให้ รับบัพติศมาใส่ถาดมาให้หม่อมฉันที่นี่เพคะ ฝ่ายเฮโรดก็เป็นทุกข์แต่เพราะเหตุที่ได้ปฏิญาณไว้ และเพราะเห็นแก่หน้าแขกจึงออกคำสั่งอนุญาตให้ แล้วก็ใช้คนไปตัดศีรษะยอห์นในคุก เขาจึงเอาศีรษะใส่ถาดมาให้หญิงสาวนั้น หญิงสาวนั้นก็เอาไปให้มารดา ฝ่ายพวกศิษย์ของยอห์นก็มารับเอาศพไปฝังไว้ แล้วก็มาทูลพระเยซูให้ทรงทราบ การเลี้ยงคนห้าพัน เมื่อพระเยซูทรงทราบแล้วจึงลงเรือเสด็จไปจากที่นั่น ไปยังที่เปลี่ยว แต่ลำพังพระองค์ เมื่อประชาชนทั้งปวงทราบเขาก็ออกจากเมืองต่างๆเดินตามพระองค์ไป ครั้นพระเยซูเสด็จขึ้นจากเรือแล้วก็ทรงเห็นประชาชนหมู่ใหญ่ พระองค์ทรงสงสารเขา จึงได้ทรงรักษาคนป่วย ของเขาให้หาย ครั้นเวลาเย็นแล้วพวกสาวกมาทูลพระองค์ว่า ที่นี่กันดารอาหารนัก และบัดนี้ก็เย็นลงมากแล้ว ขอพระองค์ทรงให้ประชาชนไปเสียเถิด เพื่อเขาจะได้ไปซื้ออาหารรับประทานตามหมู่บ้าน ฝ่ายพระเยซูตรัสกับพวกสาวกว่า เขาไม่จำเป็นต้องไปจากที่นี่ พวกท่านจะเลี้ยงเขาด้วยเถิด พวกสาวกจึงทูลพระองค์ว่าที่นี่พวกข้าพระองค์มีแต่ขนมปังเพียงห้าก้อน กับปลาสองตัวเท่านั้น พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า เอาอาหารนั้นมาให้เราเถิด แล้วพระองค์ทรงสั่งให้คนเหล่านั้นนั่งลงที่หญ้า เมื่อทรงรับขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวแล้ว ก็แหงนพระพักตร์ดูฟ้าสวรรค์ ถวายคำสาธุการ และหักส่งให้เหล่าสาวก เหล่าสาวกก็แจกให้คนทั้งปวง เขาได้กินอิ่มทุกคน ส่วนเศษอาหารที่ยังเหลือนั้น เขาเก็บไว้ได้ถึงสิบสองกระบุงเต็ม ฝ่ายคนที่ได้รับประทานอาหารนั้นมีผู้ชายประมาณห้าพันคน มิได้นับผู้หญิงและเด็ก พระเยซูทรงดำเนินบนทะเล ครั้นแล้วพระองค์ได้ตรัสให้เหล่าสาวกลงเรือข้ามฟากไปก่อน ส่วนพระองค์ทรงรอส่งประชาชนกลับบ้าน และเมื่อให้ประชาชนเหล่านั้นไปหมดแล้ว พระองค์เสด็จขึ้นไปบนภูเขาโดยลำพังเพื่ออธิษฐาน เวลาก็ดึกลง พระองค์ยังทรงอยู่ที่นั่นแต่ผู้เดียว ในขณะนั้นเรืออยู่กลางทะเลแล้ว และถูกคลื่นโคลง เพราะทวนลมอยู่ ครั้นเวลาครั้นเวลาสามยามเศษ พระองค์จึงทรงดำเนินบนน้ำทะเลไปยังเหล่าสาวก เมื่อเหล่าสาวกเห็นพระองค์ทรงดำเนินบนทะเล เขาก็ตกใจนัก ร้องอึงไป เพราะกลัว คิดว่าเป็นผี ในทันใดนั้น พระเยซูตรัสกับเขาว่าทำใจให้ดีไว้เถิด เราเอง อย่ากลัวเลย ฝ่ายเปโตรจึงทูลตอบพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้า ถ้าเป็นพระองค์แน่แล้ว ขอทรงโปรดบอกให้ข้าพระองค์เดินบนน้ำไปหาพระองค์ พระองค์ตรัสว่า มาเถิด เปโตรจึงลงจากเรือเดินบนน้ำไปหาพระองค์ แต่เมื่อเขาเห็นลมพัดแรงก็กลัว และเมื่อกำลังจะจมก็ร้องว่า พระองค์เจ้าข้า ช่วยข้าพระองค์เถิด ด้วยทันใดนั้น พระเยซูทรงเอื้อมพระหัตถ์จับเขาไว้ แล้วตรัสว่า ท่านสงสัยทำไม ท่านช่างมีความเชื่อน้อยเสียจริง เมื่อพระเยซูกับเปโตรขึ้นเรือแล้ว ลมก็เงียบลง เขาทั้งหลายที่อยู่ในเรือ จึงมาหมอบกราบพระองค์ทูลว่า พระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าจริงแล้ว พระเยซูทรงรักษาคนป่วย ใน นาซาเรต ครั้นข้ามฟากไปแล้วก็มาขึ้นฝั่ง ที่แขวงเยเนซาเรต คนในตำบลนั้นจำพระองค์ได้ ก็ใช้คนไป บอกกล่าวทั่วแคว้นนั้น ต่างก็พากัน พาบรรดาคนเจ็บป่วยมาเฝ้าพระองค์ เขาทูลพระองค์ โปรดให้เขาได้แตะต้องแต่ชายฉลองพระองค์เท่านั้น แต่ผู้ใดได้แตะต้องแล้วก็หายเป็น หายป่วยบริบูรณ์ดีทุกคน